สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละ ลงทุกตอนเสียงสละ ลงทุกตอน
จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนวสิบร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟางและก็รายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยนะคะ เวลาเดิมค่ะบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ รายการที่จะนำสาระดีๆ และแนวคิดดีๆ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายอาชีพ มาเป็นแนวทางกับน้องๆ ได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะจะมีอะไรน่าสนใจมาให้ได้ชมกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ไปชมกันต่อกับเรื่องราวของคุณอนุชัยศรีเจรูนผู้ทอง ช่างภาพโฆษณาอันดับหนึ่งของโลกในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่สองเราจะพาไปรู้จักกับน้องๆจากวงคอรัสที่เพิ่งได้รับรางวัลจากต่างประเทศมาสดๆร้อนๆชมกันในช่วงเด็กมีแนว ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษาพบกับช่างทำไวโอลีนคนไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลเราจะไปดูกันว่าไวโอลีนฝีมือคนไทยจะเจ๋งขนาดไหนไปติดตามชมกันครับ
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่นะคะ คุณอนุชัยเนี่ยได้มาเล่าประสบการณ์การใช้ชีวิตในวัยเด็ก และการฝ่าฟันอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตกันไปบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะพี่เขามีข้อคิดอะไรดีๆมาฝากกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
ก็ถ้าเกิดสมมติน้องก็อยากอยากเรียนนี้มันก็มีหลายแนวทางใช่ไหมครับอันนึงก็เรียนแบบแบบตามที่มหาลัยเขามีหรือ
ใช่ใช่
ถ้าอยากจะเรียนเองก็ได้แต่จุดสำคัญก็คือต้อง
คือสำคัญที่สุดก็คือต้องถามตัวเองว่าชอบหรือยัง
ชอบหรือยัง
คือถ้ามันไม่ชอบแล้วทำแล้วไม่มีความสุขเนี่ยทำไปเพราะว่าไม่รู้จะไปเรียนอะไรทำไปเพราะว่ามันเท่ดี
ครับ
มันยากนึกภาพออกไหมเพราะว่าในปัจจุบันในการแข่งขันมันสูงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนผมให้ปรัชญาเล็กๆกันนะครับสมัยหนึ่งเนี่ย ผมก็เหมือนต้นไม้คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยเหมือนต้นไม้
ครับ
แต่ไม่รู้หรอกคุณคือต้นอะไรผมคือต้นอะไรน้องคือต้นอะไรเฮ้ยอย่างนั้นเรารู้ว่าเราคือต้นแอปเปิลต้องขึ้นไปทางเหนือสิวะ เพื่อหาอากาศเย็นๆอยู่ไปถึงตีนดอย เราไม่ได้มาต้นเดียวเว้ยแม่งมาจากไหนกันนี่ไม่รู้เป็นร้อยเลย
ครับ
แสดงว่ามีคนค้นพบเหมือนกันปรากฏว่าแล้วจะอยู่ตรงไหนดีไอ้กูเอาตรงกลางเนี่ยทำเลใช้ได้ ไอ้นี่เหรอขึ้นไปบนยอดไอ้น้องนี่อยู่ตีนปรากฏว่าไอ้คนที่ขึ้นไปยอดเนี่ยคิดว่าเจ๋าสุดออกมาร้อยผลของผมออกมาสองร้อยผล ไอ้นี่พันผลที่อยู่ตีน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อ แม่งต้นแอปเปิลเหมือนกันแต่ว่าพันอะไรมีความปีกย่อยอีกเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
คือโจโจทย์แรกค้นพบแล้วล่ะว่าเราแม่งไม่เหมาะกับกรุงเทพละ
อืม
เหมือนอาชีพอะขับแท็กซี่โอ้ยส่งลูกเรียนมาห้าหกคนแล้วรวยไหมไม่รวยอยู่ได้ไหมอยู่ได้ลุงไม่รู้คือต้นอะไรกูอยู่กับแท็กซี่มาตลอดถ้าลุงไปเปลี่ยนขายข้าวต้มริมถนนเนี่ยอาจจะมีแบบข้าวต้มหางเพ้งอะไรมันใหญ่โต ก็ได้ไงนั่นไง
ก็ค่อยๆค้นหาไปเรื่อยๆแล้วค่อย่หาจน
ใช ใช่ ใช่
fine tuning ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แต่มันต้องที่เราชอบไง
ที่เราชอบ
ถ้าไม่ชอบก็เละเลยไง
ครับ
ไม่รู้เป็นแอปเปิลอีกแม่งเสือกไปอยู่อีสานเละเข้าไปอีกมึงร้อนตายห่าเลย
ครับครับ
แม่งไหม้ไปเลยคนนี้ใช่ป่ะ
<laughs> อ๋อครับ ไปอยู่ผิดที่ผิดทางก็เจ๊งเลยนะครับ
เอองั้น มันก็คือเหมือนต้องถามตัวเองก่อนว่าเราคืออะไรอะไรก็ได้นะครับที่เราทำแล้วเนี่ยเราแก้ปัญหาได้มีความสุขนั่นแหละคือตัวเราแต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราแก้ปัญหาไม่ได้จุกตูดทุกทีเนี่ยอย่าไปฝืนเลยนั่นแสดงว่ามันไม่เหมาะกับเรา
ครับ
คุณอาจจะเป็นตากล้องที่ไม่เหมือนผมก็ได้นะคุณฟังแล้วไม่ต้องเอาตามผมก็ได้คุณอาจจะไปคิดและคุณบรรเจิดอะไรของคุณเองก็ได้ ผมเป็นแค่เหมือนหนามที่เกี่ยวให้คุณมีแผลและคุณสะกิดว่ามันเจ็บนะ เป็นหนึ่งเขาเรียกถ้าภาษาที่เขาชอบพูดก็คือ inspiration
อืม
เหมือนกันเวลาผมเจอช่างภาพฝรั่งเนี่ยผมดูแล้วผ่านนะคือแค่ inspiration ไม่ได้ดูแล้วจำถ้าไปดูแล้วจำเนี่ยเดี๋ยวเราติดเอามาใช้แล้วเราต้องมาสร้าง
ครับ ครับ
solution ของเราเองก็คือ
ครับ
บางทีคิดไม่ออกดูหนังบ้าง ดูหนังไม่ออกสังเกตพฤติกรรมคน ไอ้นี่แม่งแปลกเว้ย
อืม
วิธีถ่ายรูปนะเวียงเวียงกล้องบางทีเนี่ยผมไม่จุดจักเสมอบางทีผมก็กล้องเนี่ยเรียบพื้นแล้วก็ถ่ายเช็คเช็คเช็คไปด้วยเฮ้ยเห็นเท้าคนเห็น moment เฮ้ยแม่งแปลกดี คือมนุษย์เนี่ยนะเราเป็นมนุษย์สัตว์โลกที่ต้องยืนตามแกนโลกถูกปะคนทุกคนแม่งจะยกกล้องเนี่ยระดับนี้หมด กับนั่ง
อ่า ครับ
ไม่มีสูงกว่าหัวเราสุดปลายมือเราไม่มี กับมากกว่านั่ง เดี๋ยวชุดเปื้อน
อืม
อีกคนแม่งบอกกูนอนกับพื้นถ่าย <laughs> แม่งก็ชนะละคนส่วนใหญ่ไม่ยอมนอนกับพื้นถ่ายรูปแน่นอน เต็มที่ก็นั่งพอนั่งปุ๊บมุมมึงก็ซ้ำเพราะมุมนี้แม่งเขาถ่ายกันมาทั้งโลกแล้ว
อืม
นะ ไม่หัดเอียงกล้องกูก็ถ่ายอย่างเงี้ยกล้องสูงกว่านี้ไม่ได้เพราะสุดมือละ ขึ้นไปเสี่ยงงั้นก็ต้องคิดบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน
ครับ ก็อยากจะมีคำถามสุดท้ายถามพี่อนุชัยว่า มีอะไรอยากจะฝากน้องๆในวัยหนุ่มสาวบ้างไหมครับให้ฉกฉวยโอกาสว่าต้องเตรียมตัวยังไงไม่ใช่อยู่กดบีบีไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
<laughs> ผมมองว่าทุกวันนี้เป็นมนุษย์เขี่ยนะครับผมก็เขี่ยกินข้าวเสร็จแทนที่จะคุยในครอบครัวก็เขี่ยผมว่ามันยากนะครับโลกทุกวันนี้มันยากมันหาที่ว่างน้อยมากนะมันมันแทรกตัวลำบาก อย่างเนี้ยเอาง่ายๆเหมือนผมเนี่ยว่าผมจะรีทัชได้เนี่ยก็เป็นยุคแรกนะครับทุกวันนี้คุณรีทัชได้เนี่ยคุณก็เรียนจาก YouTube ก็ดีเรียนจากในมหาลัยก็ดีสมัยผมไม่มีแต่คุณจะมาแซงผมได้ไหมได้ต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากทำอะไรนะครับ ลองทำดูหรือเป็นต้นไม้ลองหาดูให้ชัดนะครับมีสิทธิ์ที่จะแวบซ้ายแวบขวาได้เพราะว่าแต่ก็ต้อง estimate เวลาของตัวเองไว้นะครับเพราะว่าเวลามันสั้นเหมือนผมไปเรียนศิลปากรต่อเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจารย์ศิลป์ก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็สายเสร็จแล้วทีเราบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เฮ้ยผ่านไปสิบปีแล้วเหรอวะกูยังไม่ได้ทำเลยนะก็อย่าปล่อยเวลาเรื่องโอกาสสำคัญนะครับได้โอกาสมาแล้วอย่าไปทิ้งมันได้รับกำลังใจจากคนที่ให้งานเราทำเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุด ผมนะครับปรัชญาผมเนี่ยชิบหายช่างมันหน้าต้องไม่เจ๊งนะครับ คือ คือไม่งั้นเนี่ยมันกู้ไม่ได้นะครับเหมือนเรารับงานมาหนึ่งชิ้นเนี่ย เราจะคิดอะไรพลาดก็แล้วแต่ถ้าบอกเฮ้ยเรายอมแพ้ดีกว่ายกเลิก เสร็จเลยนะครับโอกาสสำคัญนะครับและอีกอย่างนะครับที่ที่ผมจะฝากไว้ว่าเมื่อเราเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องแผ่กิ่งก้านร่มเงาให้คนอื่นได้อาศัยบ้างนะครับไม่งั้นประเทศนี้มันก็จะมีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีใครสอนไม่มีใครแบ่งปันถ้าเราคิดแบบนั้นก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
วันนี้รายการเราก็ต้องขอขอบคุณพี่อนุชัยมากนะครับซึ่งให้เกียรติความรู้แก่พวกเราแล้วก็น้องๆท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมและก็พี่อนุชัยก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
อย่างที่พี่อนุชัยได้บอกไว้แล้วค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความสามารถในการทำงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นที่ยังไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เพื่อประเทศไทยของเราจะได้มีบุคลากรที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเด็กมีแนวนะคะเราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมการขับร้องประสานเสียงของน้องๆที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติกันไปแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าน้องๆเขาจะมีเคล็ดลับในการฝึกซ้อมอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเด็กมีแนว
โดยธรรมชาติคณะนักร้องประสานเสียงก็จะมีอยู่สี่เสียงหลักๆนะครับเสียงสูงของผู้หญิงก็คือเสียงโซปราโนเสียงต่ำของผู้หญิงจะเรียกออโต้นะครับเสียงสูงของผู้ชายคือเทนเนอร์และเสียงต่ำของผู้ชายก็จะเป็นเป็นเบสเอามาประสานด้วยกันเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเสียงแต่ละเสียงเนี่ยก็จะมี ช่วงเสียงที่ที่ต่างกันนะครับอย่างโซปราโน เพราะมันก็จะสูงขึ้นมาข้างบนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเสียงที่ลักษณะคือเวลาเสียงที่ผมใช้สอนนะครับเวลาต้องสาธิตต้องเอ่อให้นักร้องผู้หญิงเนี่ยเขา get idea ว่าเสียงผมต้องการยังไงก็จะใช้เสียงอย่างเงี้ยครับนะครับส่วนถ้าเป็นเสียงผู้ชายเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะครับเวลาผมสาธิตให้เขาดูเขาก็จะตามได้ นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นเป็นเสียงเทนเนอร์นะครับซึ่งเวลาผมสาธิตเสียงอื่นเนี่ยอย่างเช่นเสียงเบสเนี่ยผมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับในช่วงที่เพลงมันเสียงต่ำมากๆเสียงผมก็จะหายไปอ๋อ บางทีผมจะเสียงไม่ค่อยออก
การบรรเลงเปียโนในวงขับร้องประสานเสียงนะครับมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับก็อย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยเป็นตัวที่ให้นักร้องเกาะเสียงได้นะครับโดยปกติร้องเพลงเนี่ยถ้าร้องเปล่าๆเนี่ยมันจะบางทีอาจจะมีเพี้ยนบ้างถ้าไม่แม่นจริงๆแต่ต้องมีเปียโนเป็นคนกดคอร์ดให้ให้รู้ถึง harmony ครับเสียงประสานทำให้นักร้องร้องได้ตรงคีย์
การสนับสนุนก็ต้องขอบคุณหลายหลายท่านเลยนะครับท่านแรกก็ต้อง ก็คือท่านอาจารย์สุกรีนะครับก็ท่านอาจารย์ก็เป็นคน เริ่มที่จะตั้งวงซึ่งทำให้พวกเรามีโอกาสไปที่นู่นแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดล นะครับที่เพราะเราทำงานมีนักศึกษาหลายคณะทางมหาลัยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจก็ให้การสนับสนุนเรามา
บอกตัวเองตลอดก็คือจุดแรกที่เริ่มมาเรียนเนี่ยเราเราเริ่มจากอะไร เราเริ่มจากว่าเราหลงไหลเราเรารักในเสียงดนตรีเราเรามีความสุขที่จะได้ทำก็จะเตือนตัวเองตลอดว่าเรามาทำเพราะเหตุผลนี้นะไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นๆ
เพราะว่าชอบที่จะเรียนดนตรีก็เลยพยายามจะหาสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆไขว่คว้าเองโดยที่ไม่มีใครมายัดเยียดให้ในอนาคตเนี่ยผมอยากจะปลูกฝังเด็กๆให้มีความรู้สึกอย่างนี้ถ้าเราใจรักจริงๆเนี่ยมันจะทำเองโดยอัตโนมัติ
อยากจะส่งเสริมนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ง่ายที่สุดคือใช้แค่เสียงนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะครับเวลาเสียงของมนุษย์มารวมกันเนี่ย นะครับมันยากมากที่เครื่องดนตรีอื่นจะจะเทียบ นะก็จะเป็นเป็นพื้นฐานเป็นกิจกรรมพื้นฐานเป็นสิ่งพื้นฐานที่ที่มีร้องประสานเสียงเนี่ยส่งเสริมหลายอย่างทั้งการอยู่ร่วมกันความมีระเบียบวินัยความ รับผิดชอบถามว่าจะเตรียมตัวยังไง นะครับก็ต้องมีทักษะหลายอย่างนะครับเรื่องดนตรีต้องรู้จักค้นคว้าฟังเพลงไม่ใช่เฉพาะเพลงประเภทเดียวนะครับต้องเพลงไทยทั้งสากลทั้งอะไรฟังเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องรู้จักที่จะอยู่กับคนได้หลายๆวัยนะครับนักร้องประสานเสียงมีได้ทุกวัยต้องเข้ากับเด็กๆได้เข้ากับวัยรุ่นได้เข้ากับผู้ใหญ่ได้
การฝึกฝนสม่ำเสมอเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือว่ากิจกรรมใดก็แล้วแต่ และถ้าน้องๆทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เวทีระดับโลกรอน้องๆอยู่อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step หนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
ต่อจากเมื่อวานในช่วงทัศนศึกษาค่ะ เราได้พาไปทำความรู้จักกับคุณอนุสิทธิ์เลสลีกันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพาไปดูการทำไวโอลินของคุณอนุสิทธิ์กันนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะกับช่วงทัศนศึกษา
ช่วงทัศนศึกษา
แล้วถ้าเกิดเราไปครีโมนาแล้วเกิดเราไป ประกวด ไม่ติดหนึ่งในสิบหนึ่งในห้า เจ๊งเลยกลับมาน่ะเห็นไหมกูบอกแล้ว น้ำหน้าอย่างคนไทยอ่ะ มันมีแล้วคำพูดนี้ พอผมเห็นเนี่ยผมก็จะทำยังไงวะแล้วคนไทยด้วยกันบินไปต่างประเทศซื้อตวงสี่ห้าล้านมาเล่นมันเจ็บไง เจ็บกด เจตนาเดิมคือจะปราบงานให้อยู่ เสียเวลาให้คนถากถางอยู่สิบสี่ปีลองผิดลองถูก
แบบถ้าเกิดว่า คนที่เล่นดนตรีไวโอลินด้วยกันก็คือจะอ่ะรู้เลยว่าอ่ะอันนี้ของคุณอนุสิทธิ์
อ่า ใช่หมายเลขตัวนี้อ่าเขาจะรู้ว่าหมายเลขอันนี้มันเคยมันอยู่ที่ใครซื้อไปเมื่อไหร่
ก็คือจะมีเอกลักษณ์ อ๋อ
เขาจะรู้กัน
อ๋อเขาจะรู้กันหมดเลย
เขาจะรู้กัน
แล้วอาจารย์ก็จะจำคนที่มาซื้อได้ทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
เราต้องตั้งโจทย์ว่าเราจะสร้างไวโอลินตัวนี้เพื่อไปเล่นในในสถานที่ไหน
อืม
เราต้องใช้ไม้อย่างไงเราต้องใช้อัตราความจุเท่าไหร่ ซึ่งวิธีการคิดแบบนี้ในช่างในสมัยปัจจุบันนี้เขาจะไม่ทำไม่ว่าจะเป็นช่างในต่างประเทศเขาก็ไม่ทำเขาเขาจะคิดตามๆกันว่าเป็นแบบของ
อืม
Stradivari หรือของ Guarneri เขาจะมีอยู่สองแบบที่มันเป็น เป็นเป็นเป็นต้นฉบับของเขาแต่ของเราเนี่ยเราจะเอาทั้งข้อดีของ Stradivari ทั้งข้อดีของ Guarneri หลายหลายหลายประเทศเอามารวมๆกันของโจฮันบัคติชไวเซอร์ของออสเตรียเราเอาจุดเด่นของเขา มาปรุงของเรากลายเป็นไวโอลินสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเราไปครีโมนาแล้วเกิดเราไป ประกวด ไม่ติดหนึ่งในสิบหนึ่งในห้า
เจ๋ง
เจ๊งเลยกลับมาน่ะเห็นไหมกูบอกแล้ว น้ำหน้าอย่างคนไทยอ่ะ มันมีแล้วคำพูดนี้ ซึ่งผมได้ยินแล้วโอ้ยคนไทยอย่าไปหวังเลย คนไทยก็ได้แค่นี้แหละเอาไม้มะม่วงมาทำ นะเอาไม้ปุ่มมะค่ามาทำเอาไม้สักมาทำมีเพราะคนแต่ก่อนคนไทยเนี่ยทำแล้วขึ้นถวายพระเทพก็มีก็เก็บในพิพิธภัณฑ์สำนักพระราชวังไป
มีด้วยเหรอครับ
เจตนาเดิมคือจะปราบงานให้อยู่ เสียเวลาให้คนถากถางอยู่สิบสี่ปีลองผิดลองถูก แล้วมานับหนึ่งใหม่ปีที่สิบห้าคือปีที่หนึ่ง จนถึงวันนี้ เราจะทำเหมือนเดิมเหรอ มันก็จะไม่ต่างกับคนก่อนๆที่อันนี้เออเขาทำเล่นๆว่างๆก็ทำถ้าคุณว่างแล้วคุณทำคุณจะไม่ได้สิ่งนี้ก็เลยบอกว่าใครที่จะมาเรียนทำไวโอลินคุณต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ ระหว่างที่คุณทิ้งอ่ะคุณจะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวอย่างไง เสร็จแล้วไอการไอการใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยมันทำให้เราเกิดความอดทนกับงาน แต่ทีนี้ว่าถ้ามองประเด็นเอ่อ เอ่อไปเป็นอาชีพเนี่ย จะต้องเป็นคนละเอียดว่องไวหัดสังเกต และจดงานแล้วก็อดทน
อืม
อย่าเป็นคนตะกะ รีบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เจ๊ง คุณต้องเรียนรู้ด้วยความอดทน คุณต้องทนความสบประมาทให้ได้พอคุณทำได้เป็นตัวแล้วไหนตลาดคุณอีกอะ คุณจะทำยังไงให้คนเชื่อในงานของคุณอะ
ใช่ครับ
แต่วิธีการของผมนี่คือการจะทำให้คนเชื่อในงานเนี่ยคือตัวงานมันทำให้เชื่อผมไม่ต้องไปทำให้เชื่อ คนที่จะเข้ามาทำเนี่ย เราอยากให้คนไทยทำเยอะๆนะ แต่เราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เพราะกระบวนการในการที่จะเรียนรู้เนี่ย มันซับซ้อน ซับซ้อนแล้วก็สิ่งที่เราบอกให้ให้เตรียมอ่ะ มันเหมือนกับคุณต้องมาสอบ ใจรักอย่างเดียวไม่พอ เพราะเราเรากลัวคุณจะเสียเวลา บอกเลยบางทีห้าปีสิบปีเลิกละผมไม่เอาละไม่ไหว
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ด้วยแล้วเสียเวลาห้าปีสิบปี
กว่าที่จะทำไวโอลินตัวแรกออกมาได้เนี่ย คุณอนุสิทธิ์เนี่ยก็ต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปีในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อให้ได้ไวโอลินโซโล่ที่คนไทยสามารถนำไปแสดงบนเวทีระดับโลกได้โดยไม่ต้องอายใครค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนสนใจแล้วก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวนะคะ และสำหรับช่วงนี้ทางรายการก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะสัมผัสกับอาชีพที่ชอบด้วยตัวเองนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนว หรือจะเป็นเบอร์โทรทางด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆอีกมากมายรอให้น้องๆค้นพบอยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้องแนะแนว ดอท ทีวี ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็คสเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็คสเต็ปหนึ่งสองมาที่ห้องแนะแนว
กลับมาเข้าสู่รายการห้องแนะแนวนะคะกับช่วงพบที่ปรึกษาค่ะในช่วงนี้นะคะน้องๆสามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวค่ะโดยจะมีพี่ปิ๊กดร.อรรถวิทย์อุไรรัตน์เป็นผู้ตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะและวันนี้นะคะจะมีคำถามอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงพบที่ปรึกษา
สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่วงพบที่ปรึกษาคำถามวันนี้ก็ได้แก่อยากเรียนภาษาจีนจะเรียนที่ไหนได้บ้างแล้วจบมาทำงานอะไรได้บ้างสำหรับเรียนที่ไหนได้บ้างนะครับก็มหาวิทยาลัยรัฐก็มีหลายที่นะครับส่วนมหาลัยเอกชนก็มีอีกหลายที่นะครับเช่นมหาลัยรังสิตเป็นต้น ส่วนจบมาเนี่ยจะมาทำงานอะไรได้บ้างเนี่ยทำงานได้หลากหลายมากนะครับยิ่งตอนนี้มีกระแส อาเซียนก็ดีนะครับหรือกระแสของประเทศจีนเป็นประเทศมหาอำนาจก็ดีเนี่ยการเรียนภาษาจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าใครสนใจทางด้านการเรียนภาษาเนี่ยผมขอแนะนำว่า น่าเรียนภาษาจีนนะครับส่วนจะมา เรียนไปแล้วแล้วไปทำอะไรได้เนี่ยผมว่าทำได้หลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นอาจารย์หรือครูสอนภาษาจีนในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนสอนภาษาก็ได้นะครับหรือจะเป็นติวเตอร์ฟรีแลนซ์ติวเตอร์ก็ยังได้นะครับถ้าอยากเรียนภาษาจีนก็เป็นภาษาที่น่าเรียนทีเดียวครับ ครับเวลาในช่วงนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะครับผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
และเช่นเคยค่ะพี่ฟางก็มีคำถามประจำสัปดาห์มาให้ร่วมสนุกกันค่ะสำหรับคำถามก็คือคุณอนุสิทธิ์เลสลีทำไวโอลินเจ๋งๆมาทั้งหมดกี่ตัวค่ะพี่ฟางแอบใบ้ให้นะคะว่าเกินหนึ่งร้อยตัวค่ะ น้องๆสามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงของรางวัลได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะคะหรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะและทางรายการจะส่งเสื้อสวยๆไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวค่ะและทาง YouTube โดย search คำว่ารายการห้องแนะแนวและอีกหนึ่งช่องทางค่ะคือทางช่อง อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่อง ยี่สิบเจ็ด วันนี้รายการห้องแนะแนวก็ได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่อุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ วันนี้หมดเวลาของฟางและรายการห้องแนะแนวแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกับคุณสุนิตเชษฐากับอาชีพที่เราอาจไม่คุ้น Social Entrepreneur หรือนักธุรกิจเพื่อสังคม พบกับเขาในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่สองไปพบกับเด็กไทยที่ได้รับรางวัลในเรื่องการทำอาหารจากต่างประเทศ ชมกันในช่วงเด็กมีแนว ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษา เราจะไปชมศิลปะแห่งการทำกาแฟกัน ไปดูกันกับการเรียนการสอนของสถาบันสอนพัฒนาธุรกิจกาแฟ ติดตามชมได้สัปดาห์หน้าครับ